สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับ KaneDo Gaming นะครับผม วันนี้หลังจากอัปเดตนะครับ เดือดกันเป็นพันพล่านเลยครับผมทุกคนที่เล่น Bomb Crypto กันนะครับผมชาว Bomb Crypto กันทุกคนเดือดนะครับใน commu นะครับผม ก็เดือดเพราะอะไรก็คือนี่เลยครับผม BCOIN ไม่สามารถขุดได้แล้วนะเพื่อนๆ ฟังไม่ผิดนะครับ ขุดไม่ได้แล้วนะ โอเค เดี๋ยว เราไปดูกันนะครับว่ามันคืออะไร กด ติดตามกด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมโอเค มาหลังจาก อัปเดตเสร็จแล้วปุ๊บ ผมก็เข้าเกมเนาะนี่ถ้าใครเห็น Error ขึ้นมาแบบนี้ อย่าเพิ่งตกใจนะครับผมให้ทำการกดไปที่หน้าเว็บนะครับผม แล้วก็ไปกด Play เกมตรงหน้าเว็บใหม่นะครับผมมันก็จะทำการล็อกอินได้ปกตินะครับผมอันนี้ไม่ต้องตกใจเนาะโอเค มา หน้าหลักมีอะไรเปลี่ยนไหมไม่มีเหมือนเดิมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนิดนึงนี่เขานี่อัปเดตเสร็จเขาก็บอกว่าตอนนี้ตัวเซนเนี่ยสามารถใช้ซื้อฮีโร่ได้แล้วเนาะก็คือ1ฮีโร่เนี่ยเท่ากับ5เซนนะครับผมประมาณนี้เนาะ ประมาณนี้เลยแล้วก็จะมีนี่ตัวนี้กิจกรรมหักหลัง ผู้เล่นนะครับผม <laughs> โอกาสเปิด super rare นะครับผมได้เนาะก็จะประมาณนี้นะครับผมจาก100เหรียญเนี่ยเหลือแค่50เหรียญนะครับก็ประมาณ 1,000 กว่าบาท 1,030 กว่าบาทอะไรประมาณนี้ถ้าใครอยากสุ่มก็ จัดได้เลยนะครับผมประมาณนี้เนาะโปรโมชั่นหักหลัง Bomb Crypto เนี่ยครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าหน้าต่างในเกมจะเปลี่ยนอะไรไปบ้างนะครับผม มาเข้าไปที่ตัวนี้เลย กล่องสมบัตินะครับผม นี่เลยครับที่ผมบอกไปต้นคลิปก็คือ BCOIN เนี่ยเราอ่ะไม่สามารถขุดได้แล้วนะครับเนี่ยมันไม่มีให้ขุดแล้วเนี่ย กดไม่ได้นะครับมันมีแค่ เซนปาร์กเนี่ยให้ขุดฟาร์มได้อย่างเดียวนะครับเนี่ย ไปดูเงื่อนไขที่มีอะไรเพิ่มเติมเข้ามาไหม โอเคหลังจากที่ทำคลิปก่อนหน้านี้ไปเนาะมันเอาไปรวมกันแต่ตอนนี้มันแยกกันแล้ว ต้องมีมากกว่า20เหรียญเซนเนาะในการเคลมได้นะครับผมแล้วก็ ต้องมีในกระเป๋า MetaMask เนี่ย5เซนนะครับ ถึงจะเคลมได้ ไม่ผิดอย่างที่ผม พูดไปเลยใช่ไหมเนี่ยสรุปแยกกันเลยนะคราวนี้ไม่ได้เอามารวมกันแล้วเนาะ ใช่ไหม อย่างที่ผมเข้าใจในคลิปนู้นนะครับที่มันทำมารวมกันและตอนนี้ มันเอามารวมกันแล้วเอ้ยมันพูดผิดมันเอามาแยกกันแล้วนะครับ ต้องมี20ต้องมีมากกว่า20นะครับถึงเคลมได้แล้วก็ต้องมีเซนเนี่ยในกระเป๋า wallet ด้วยนะครับผมส่วนอันนี้ก็เป็นภาษีนะครับผม 30% น้อยกว่า 30% โดน 10% นะครับ 30% ถึง 40 โดน 6 นะครับผมมากกว่า 40 เนี่ยปกตินะครับ 3% ส่วน BCOIN เนี่ยก็เหมือนเดิมเนาะไม่มีอะไรแตกต่างกันนะครับ โอเค ก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับที่เปลี่ยน ส่วนอันนี้ขุดไม่ได้แล้ว แล้วเราจะขุด Bcoin ได้จากไหนล่ะทีเนี้ย นี่เลยครับ ไปดูกัน ขุดได้เฉพาะโหมด Adventure นะครับผม นี่ครับ ต้องขุดได้เฉพาะด่านนี้เท่านั้นแล้วนะ มันเปลี่ยนใหม่แล้วนะ ตัวนี้ที่เขาเปลี่ยนใหม่ผมก็มองว่าเขาอยากผลักดันให้เราเหมือนเป็นเกมที่แบบเล่น Play to Earn จริงๆนะครับ อะไรประมาณนี้เลยเนาะ ผลักดันมาให้เล่นเล่นเล่นเองอะ่ะ เอาง่ายๆคือเล่นเองอะ่ะ แต่ว่าไอ้เจ้าเหรียญ ไอ้พูดผิด ไอ้เจ้ากุญแจเนี่ย มันก็ไม่ได้หาง่ายนะสิ ใช่ไหมครับ กว่าจะได้เนี่ย ตีแทบเลือดกระเด็นเลยฮะ ตีนานนะกว่าจะได้นะครับผม ตอนนี้ผมมี 39 เหรียญแล้วเนาะ ก็ไม่ค่อยได้เล่นมันนะ ตอนนี้ค้างอยู่ไอ้ตัวเนี้ย ไม่ได้เล่นมันเลย บอสไอ้ตัวคิงเนี่ย ด่าน2ถึง5เนี่ย ซึ่งเขาก็มีหลายด่านมากเลยนะ อันนี้ ถ้าใครไม่มีตัวดีเนี่ย ขุดไม่ได้เลยนะ เราจะต้องเนี่ย อยู่ด่านเดิมๆซ้ำๆเนี่ย ถ้าใครแบบไม่มีตัวดีแล้วผ่านบอสไม่ได้เลย อันนี้ก็คือข้อเสียอย่างหนึ่งนะครับ ไม่รู้ว่าเขาจะทำอย่างนี้ไปตั้งแต่ถึงเมื่อไหร่เนาะ หรือว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือมีการเรียกร้องของพวกเราเนี่ยเรียกร้องกันไหม และเขาจะเปลี่ยนแปลงอะไรให้ไหมนะครับ แต่อันนี้ล่าสุดเนี่ยเห็นพูไหมครับเนี่ย BCOIN เนี่ย มันก็ลดลงมาแล้วเนาะ เหลือโลเนี่ย อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขาจะลดการขุดลงไปด้วยหรือเปล่า หรือ dev ใกล้ที่จะได้ปลดล็อกแล้ว แล้วเขาก็จะหอบหนีเราไปหรือเปล่า <laughs> แต่ไม่น่าจะใช่เนาะ บริษัทใหญ่โตเนาะ เขาไม่น่าทำได้นะ แต่อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ ไม่แน่เนาะ โอเค ต่อไปนี้เราก็ขุด BCOIN ได้ลำบากขึ้นนะครับผม เขาเน้นมาให้เล่นโหมด Adventure นะครับผม เพื่อที่จะได้รับเนาะ อันนี้เดี๋ยวผมก็ต้องมาหาเล่นแล้วล่ะ หาเล่นวันหนึ่งก็ต้องเล่นครั้งหนึ่งแล้วอะไม่งั้นตัว refresh ไม่ไหวไม่ทันเนาะ เพราะว่าเราจะต้องมันเข้าได้หนึ่งตัวต่อวันนะ เพื่อจะ refresh ได้ใหม่นะครับผม อันนี้ก็เป็นหลังจากอัปเดตนะครับผมก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับผม เพื่อนๆคิดเห็นกันยังไงบ้างก็พูดคุยใต้คอมเมนต์ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ใครชอบใจถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อน สวัสดีครับ